สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้ครูพละก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำอีกแล้ว
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมวิ่งซิกแซกนะคะ
อ่า
แต่เราจะมีกรวยอยู่ตรงกลางนะคะ วิ่งให้เด็กทั้งซิกแซกถอยเออเดินหน้าและถอยหลังนะคะ
อ่าเดี๋ยวดูซิว่ามันยากง่ายแค่ไหนเออใครทำได้นะ ฝึกบ่อยๆนะ
ใช่ สนุกค่ะ เรียกเหงื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูคลิปเลยนะคะ ว่าทักษะการวิ่งเป็นยังไงนะคะ
ใช่อ่าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ไปดูกันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไหล่หมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปก้มลงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยกขาขวา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่คุณครูให้ทำสนุกไหมคะ
ทำได้ไหมคะ
ชอบกันไหม ใช
เด็กๆ
่
อย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะให้คะแนนเด็กๆนะคะ
ใช
โอ่เคค่ะ
ค่ะ
เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ
คลิปต่อไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย